ทุกคนค่ะ สภาพหนูตอนนี้คือไข้ขึ้นมาก แล้วก็ คือทำงานมาสองวันใช่ไหม แล้วมันก็ตากฝนตากลม สองวัน แต่ว่าเรามีภารกิจ เราดิฉันคือไปดูสาวแชกลูกสาวเมื่อกี้มาดิฉันก็แบบ มันจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหมวะ คือตอนนี้อยู่ในผ้าห่มเพราะว่าหนาวมาก นะคะ แต่ว่า คือของอันคือตอนแรกก็เตรียมแผนไว้ว่า จะรีบถ่ายงานวันนี้ให้เสร็จ แล้วก็จะไปดูลูกสาว พร้อมกับไปซื้อของขวัญ ตอนนี้ไม่มีของขวัญ ดิฉันจะไปหาอุ๋งอิ๋งแบบไม่มีของขวัญ แต่ดิฉันจะไปด้วยแบบ ใจที่อยากไปจริงๆ เอ้ย คืออยากไปหาน้องมาก เพราะว่าดิฉันคิดว่า ถ้าสมมติว่าดิฉันไม่ไปวันนี้โอกาสที่ดิฉันจะได้เจอเขาอีกอ่ะ ก็ไม่รู้อีกเมื่อไหร่ใช่ปะ ก็เลยคิดว่า อยากไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเหตุผลหนึ่งคือเมื่อกี้เจอคลิปพี่อุ้มอิมพี่อุ้มอิมก็คือกำลัง นั่งรถไป ซึ่งตอนนี้กำลังคิดว่า เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่า แล้วก็แว้นมอเตอร์ไซค์ไป เออ แล้วก็ อาจจะแบบ อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็คงจะ คงจะไม่ได้แต่งหญิง แต่คือแบบเจออีกครั้งแรกก็ควรแต่งหญิงไง เข้าใจปะ โอ๊ยครับดู คือดีตรงที่ว่าเนี่ยได้นอนไปแล้วประมาณชั่วโมงกว่าใช่ไหม เพราะว่ากลับมาแล้วคือไข้ขึ้นมาก แล้วตอนนี้คือสภาพดิฉันนะคือแบบ ไม่พร้อมกับการออกไปข้างนอกเลย เพราะว่าหนาวมาก แล้วตอนนี้คือไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า แต่เราอะก็ต้องไป เพราะเราบอกกับทุกคนไปแล้วว่าเราจะไป แล้วที่สำคัญเลยคือ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เธอเข้าใจปะ อันนี้คือดิฉันได้นอนแล้ว แล้วเดี๋ยวดิฉันกำลังจะออกเดินทางค่ะคุณผู้ชมขา ฝากเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วย ผู้ชายที่คือดิฉันควรมีสามีน่ะ ตอนเนี้ยคือควรแบบให้แฟนมารับ แต่คือดิฉันไม่มี เดี๋ยวดิฉันจะขับมอเตอร์ไซค์เองไปเลย นะคะ เพื่อที่จะไปหาลูกสาวไม่ไกลเกินใจค่ะคุณผู้ชมขา ขับจากบ้าน เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปหาน้องอุ๋งอิ๋งที่ตะวันนานะคะ ข้างเดอะมอลล์ ซึ่งได้ยินว่าอุ๋งอิ๋งน่าจะขึ้นประมาณสามทุ่มใช่ปะ เพราะว่าแถวนั้นมันน่าจะ อุ้ยแต่ตอนนั้นก็เป็นร้านเหล้าอ่ะ ก็น่าจะขึ้นได้ดึกนิดหนึ่ง แต่คือดิฉันน่ะต้องเริ่มอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าทำผมละ ถ้างั้นเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งดิฉันมาแต่งหน้าทำผม ไหม แต่สภาพตอนนี้คือดิฉันต้องกินยาก่อน <laughs> กินยาดักไว้ เพราะว่าดิฉันก็ไม่รู้ว่า คือปัญหาตอนนี้คือ ลุยฝนมาไงกลับบ้านใช่ปะแล้วหัวเปียกมาก แล้วก็คือแบบลุมตัวลุมมาก แล้วก็คือเสือกไม่ยอมสระผมเว้ย ตอนนี้คือแบบนอนซมเป็นหมาเลยอ่ะ คือแบบไม่อยากออกไปข้างนอก ไม่อยากออกแบบ ไม่อยากออกจากผ้าห่มอ่ะเธอเข้าใจปะ แต่เพื่อลูกสาวต้องขออภัยทุกคนด้วยค่ะดิฉันไม่ได้มีของขวัญไปฝากลูกสาวก็คืออยากจะไปเจอลูกสาวจริงๆแล้วก็อยากจะแบบ ไปมีความสุขตรงนั้นแล้วก็อยากจะแบบเอาพลังใจตัวเองไปเพราะ คือตะวันนากับบ้านเราอ่ะมันห่างกันไม่เกิน ไม่เกินสิบห้านาทีอ่ะเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปได้อ่ะมันก็คงไม่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเพราะน้องก็นั่งขับรถมาจากนู่นอ่ะชลบุรีมาจากศรีสะเกษอ่ะเนาะแล้วเราเองอ่ะอยู่ตรงเนี้ยลูกสาวมาหาถึงที่อ่ะแล้วเธอไม่ไปอ่ะมันก็เกินอะไรอยู่อ่ะหัวใจมึงจะทำด้วยอะไรวะกระติบถูกปะ เพราะฉะนั้น ดิฉันจะต้องไปหาลูกสาว ใส่ชุดสีอะไรดีสีชมพูเนาะ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งจะใส่ชุดสีอะไรอะทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือเตรียมชุดสีชมพูไว้ละ ชุดชมพูวิกชมพู ซึ่ง ถ้าสมมติฝนตกคือวิกพังแน่นอน ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ไว้ฝนไม่ตก นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ดิฉันจะ แต่งหญิง แล้วแต่งหญิงขับมอเตอร์ไซค์คือตลกมากเลยนะ ช่วยคิดหน่อยพิมพ์หน่อยว่าแต่งหญิงไหมหรือจะยังไงดีหรือ คือถ้าแต่งหญิงขับมอเตอร์ไซค์อ่ะคนมันจะขำแน่คืออีพวกรถมอเตอร์ไซค์รถรถเก๋งรถอะไรที่มันขับตามเราอ่ะ มันจะขำเราแน่ๆว่าแบบ เฮ้ยแต่งตัวไปไหนอ่ะหรือเราจะแต่งหญิงเสร็จแล้วเราใส่หมวกกันน็อกเพราะกระโปรงหนูโปมากอ่ะคือมันเป็นกระโปรงสั้นๆอ่ะพี่ลองนึกภาพนะเดี๋ยวอ่ะอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวมาให้ได้เห็น คือกำลังคิดเดี๋ยวคือแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวตัดสินใจกันว่าจะขับมอเตอร์ไซค์หรือจะยังไงดี คือจะแต่งหญิงไหมหรือจะแต่งชาย คือแต่งชายก็ได้นะ แต่อุ๋งอิ๋งอ่ะเข้าใจปะลูกสาวอ่ะ เครียดอ่ะแต่งหญิงเหรอ คือถ้าเราไม่แต่งหญิงอุ๋งอิ๋งจะจำได้ปะ พี่พี่ช่วยคิดหน่อยว่าถ้าหนูไปแต่งหญิงอุ๋งอิ๋งจะจำหนูได้ปะ แต่คือเราไปเราไม่มีของฝากอะไรเลยอะอุ๋งอิ๋งแม่แม่ไม่มีของอะไรไปให้เลยนะคือนอกจากกำลังใจล้วนๆแล้วเสียงกรี๊ดดิฉันจะสัญญาว่าดิฉันเป็นแฟนคลับที่กรี๊ดให้ดังที่สุด เท่าที่อุ๋งอิ๋งเคยมีมาอ้ายดิฉันเตรียมกรี๊ดให้ลูกสาวแล้ว นะ ดิฉันดิฉันไม่มีอะไรไปให้ลูกสาวนอกจากเสียงกรี๊ดของดิฉันเอง ซึ่งสภาพกูไม่ไหวมากเลยตอนนี้คือ คือไม่เป็นไร คุณผู้ชมขา ดิฉันจะทำให้เต็มที่ดิฉันจะไม่ทำให้ด้อมของเราผิดหวังดิฉันจะไม่ทำให้พ่อฮักแม่ฮักทุกคนผิดหวัง ในตัวดิฉัน ให้มันสมกับโปรเจกต์สามร้อยหกสิบห้าวันหน่อยเว้ยกับการได้เจออุ๋งอิ๋งครั้งแรก คิดก่อนยังไงดีวะ คือตอนนี้มันมีสองทาง จะยอมแต่งหญิงขับมอไซค์แล้วใส่หมวกกันน็อก เพื่อไม่ให้รู้ว่าเราคือใคร เราเขาก็คงจะคิดว่าเราไปทำงาน ซึ่งชุดแต่งหญิงเรามันโป๊ะอยู่แล้ว แล้วมันก็คือตลกตลกแหละ เราสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนบนท้องถนนได้ ซึ่งมันก็ไกลอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ก็ไม่เป็นไร กับอีกเวนึงคือไม่แต่งหญิง แต่อุ๋งอิ๋งก็จำไม่ได้อีก อุ๋งอิ๋งก็ต้องประทับใจ คืออุ๋งอิ๋งอยากเห็นพี่กระเทยไปกรี๊ด เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแต่งหญิง ถูกไหม เราต้องแต่งหญิง อุ๋งอิ๋งจะได้ภาคภูมิใจในตัวแฟนคลับแบบพวกเรา แบบพวกเรา แบบเรา อุ๋งอิ๋งจะต้องภูมิใจ จะต้องทำให้อุ๋งอิ๋งภูมิใจ อุ๋งอิ๋งจะต้องภูมิใจในตัวแฟนคลับของพวกของเขา และสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าพลังด้อมของเรามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วเดี๋ยวฉันไปจอดรถตรงไหนวะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดแถวๆนั้นแหละก็น่าจะได้ แล้วก็เข้าข้างหลังเนาะ เข้าข้างหลังอี เข้าข้างอีข้างหลังเดอะมอลล์อ่ะ ก็น่าจะได้อยู่ คือ คือกลัวแบบ แต่งหญิงแล้วมันจะดูเวอร์ไปอะ แต่ว่าเราก็ต้องเวอร์ไง เข้าใจไหม คือเราจะเป็นแฟนคลับโบ๊ะโบ๊ะเบ้เบ้แบบ แบบ คือเราจะไปชุดธรรม ไม่ใช่แฟนคลับโบ๊ะเบ้เบ้ เราจะใส่ชุดธรรมดาไม่ได้อะ คือของขวัญเราก็ไม่มีแล้วอะ เข้าใจปะ คือเรา คือเราไม่ของขวัญไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแต่งหญิง แต่งหญิงชุดชมพู แล้วก็ขึ้นรถมาเรื่องแท็กซี่หรอ แต่ตอนนี้เธอไม่มีใครเลยนะกระติบ คือถ้าเธอไปคนเดียวมันจะตลกมากเลยอะ ถ้าที่เธอขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วย คือเราต้องหาเพื่อนก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเราหาเพื่อน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อน โอเคไหม โอเค งั้นแปลว่าดิฉันอะหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวดิฉันจะแต่งหญิง อย่างที่สองฉันต้องหาเพื่อน อย่างที่สามฉันต้องเอาโทรศัพท์ไปสองเครื่อง เพื่อที่จะถ่าย react หน้าดิฉัน แล้วก็ต้องถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งด้วย อาจจะไม่ยังไม่ลงเลยนะแม่ อาจจะแบบ กลับมาบ้านแล้วมาอัพโหลด เพราะว่าเน็ตน่าจะไม่ไม่ได้แน่ๆเลยนะ ตรงนั้นน่าจะไม่ไหว ไลฟ์สดน่าจะพังเลย คลิปน่าจะพัง คือต้องห้ามไลฟ์สด คือต้องถ่ายดีอย่างดี โอเค งั้นดิฉันขออนุญาต ล่ำลา เดี๋ยวดิฉันไปอาบน้ำไปแต่งตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกัน เจอกันแน่ อุ๋งอิ๋งเจอแน่ เธอต้องภูมิใจในตัวพี่ อุ๋งอิ๋งต้องภูมิใจในตัวพี่ ปึ้ง บาย